กลับมาพบกันในรอบที่สองนะครับในรอบที่หนึ่งนั้นคุณจอยชนะไปก่อนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นในรอบนี้ถ้าคุณจอยชนะอีกจะเป็นแชมป์วันนี้เลย
นะ เรามาดูกันซิว่าวันนี้คุณออยเนี่ยแกจะเดินออกไปไหม
อ้าว
หรือว่าจะยืนหยัดอยู่ตรงนั้น
นี่แต่ถ้าคุณออยชนะในรอบนี้นะจะมีรอบตัดเชือกอีกรอบนะ
นี่สำคัญ
นี่ เข้าสู่คำถามเลยดีกว่านะครับถ้าพูดถึงมอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ยนึกถึงอะไร
มอเตอร์ไซค์รับจ้างก็นึกถึงนี่เลยค่ะเกิดมาเป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ข้างทางใครก็มองว่าดี เสกโลโซเลยพี่
หนูว่าอันเนี้ยเสกลงลงมากกว่านะ
เออ
เมาหรือเปล่าครับคุณน้อง
เสกลง
กล้าเมาฉันนะ
อืม
อ้าวโกรธอีก
เราเข้าสู่คำถามเลยแล้วกัน
ดีค่ะ
นะครับจากการที่ไปถามคนที่มีรถเบนซ์หนึ่งร้อยคน
ค่ะ
นะครับ ว่าในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยเคยนั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างไหม
โอ้โห
ในหนึ่งร้อยคนมีกี่คนที่ตอบว่าในหนึ่งปีที่ผ่านมาเคย
ค่ะ
กี่คนดีครับ
นะครับ
เพราะเราสองคนปกติก็ไปรถเบนซ์กันประจำ
เบนซ์สปอร์ต
ค่ะ
เบนซ์สปอร์ต
เปล่าค่ะเบนซ์กงเบนซ์กงเต็กค่ะ นะคะ ก็เพลินดีแล้วก็ก็มีประสบการณ์ขึ้นมอเตอร์ไซค์รับจ้างน้องอ้นไม่ได้ขึ้นแต่ตุ๋ยขึ้นไปเอ่อส่วนหนึ่งเฉลี่ยเป็นตัวเลขออกมาแล้วเนี่ยได้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
เพราะฉะนั้นจะตอบว่า
สามสิบห้าคนค่ะ
สามสิบห้าคนครับและทีนี้คุณออยและคุณจอยต้องทายว่าเลขจริงนี้จะสูงกว่า
ต่ำกว่า
หรือว่าพอดีเป๊ะ
พอดี
คุณจอยครับ
สูงกว่าค่ะ
สูงกว่านะครับสูงกว่าสามสิบห้านะครับและเลขจริงนั้นก็คือ
เชื่อ
สี่สิบสองครับและคุณจอยทายถูกครับใช้ตัวเลขนะครับ แม่นี่
คุณจอยอีกแล้ว
เปิดศักราชในรอบที่สองด้วยคุณจอยอีกแล้วนะครับถ้าคุณจอยพร้อมแล้วกดเลยครับ นี่
ยี่สิบเหรียญครับ
ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมทางบ้านคงจะเห็นแล้วว่ายี่สิบเหรียญเนี่ยคือเหรียญอะไรนะครับอยู่ที่คุณจอยเท่านั้นจะทายถูกหรือเปล่านะครับว่าเหรียญเงินหรือเหรียญทองเอ่ย
เหรียญเงินค่ะ
ถูกครับ แม่
สตาร์ทดีอีกแล้วในรอบนี้
สตาร์ทดีอีกแล้วนะครับเชิญต่อได้เลยนะพร้อมแล้วเชิญกดเลยครับ
ยี่สิบเหรียญครับ
เหรียญเงินหรือเหรียญทองครับ
ขอเหรียญเงินค่ะ
ถูกครับ
คุณขา
ท่านผู้ชมทางบ้านเราไม่ได้กระซิบคุณจอยนะครับคุณจอยตอบเองนะครับ
แม่นมาก
อ่าตอนนี้สี่สิบแล้วนะ
สี่สิบเข้าไปแล้ว
นี่คุณจะชนะรอบนี้ด้วยคำถามข้อหนึ่งนี่นะอย่างนั้นเลยหรือเปล่า
ค่ะ
ฮะเดี๋ยวคุณออยแกก็ยืนเหงาแย่นะสิ ถ้าพร้อมแล้วเชิญกดเลยครับ
ยี่สิบเหรียญครับ
ดูซิว่าจะเป็นจริงหรือเปล่านะเหรียญเงินหรือเหรียญทอง
เมื่อกี้เหรียญเงินไปสองแล้วงั้นขอเหรียญทองค่ะ
ผิดครับ อ้าว แม่คิดว่าน้องจอยเขาทำถึงร้อยเหรียญเลยนะครับ
ใจคอหายหมดเลยนะ
และตอนนี้เหรียญสะสมเราอยู่ที่
สี่สิบเหรียญครับ
ที่ศูนย์ฝึกสุนัขด็อกเตอร์เพชรเราจะได้พบกับความน่ารักแสนซนของเจ้าสุนัขแสนรู้มากมายครับแม่ดูสิครับเจ้าตูบแต่ละตัวเนี่ยช่างน่ารักน่ากอดซะจริงๆ และคำถามของเราก็เกี่ยวข้องกับรั้วอันนี้และเจ้าสุนัขแสนรู้ทั้งหมดสิบตัวนี้แหละครับ <laughs> ดูสิครับเจ้าตูบแต่ละตัวเนี่ยท่าทางมันจะกระตือรือร้นที่จะมาเล่นเกมกับเราซะเหลือเกิน <laughs> เดี๋ยวไปดูกันครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ
แม่เมื่อกี้สุนัขน่ารักทั้งนั้นเลยนะ
นะฮะ
เออและเห็นรั้วเนี่ยรั้วเนี่ยที่เห็นนะคะ
ค่ะ
ธงธงไปกระโดดมาแล้วนะ เพราะที่เห็นนั่นคือเพื่อนๆธงธงทั้งนั้นไปสังสรรค์กัน
เอ๊ะคุณอ้อนกับคุณตุ๋ยเคยกระโดดข้ามรั้วไหมคะ
เคยกระโดดไหม
ไม่เคยค่ะเพราะว่าที่บ้านเราไม่เล่นอะไรอย่างนั้นนะคะ เราไม่ใช่เราสองคนไม่ใช่สุนัขนะคะเวลาเราเล่นเวลาเราเล่นเราจะเล่นกระโดดบ่วงไฟมากกว่าค่ะ
ผ่านผล
ค่ะเอาละค่ะขอตอบเลยค่ะว่า
ยังไม่ได้ถามยังไม่ได้ถาม
อ๋อยัง
อ้าวผมถามเลยแล้วกันว่าสุนัขสิบตัวนี่นะครับว่า มีกี่ตัวครับที่จะกระโดดข้ามรั้วได้ฮะ
อืม มีหลากหลายขนาดชนิดของสุนัขนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็รั้วก็ไม่ได้ต่ำต้อยอะไรสูงนะคะต้องมีความสามารถนิดนึง
ครับ
ดูหน้าตามีความน่ารักและแล้วก็มีความสามารถคิดว่า น่าจะกระโดดได้ทุกตัว แต่ที่ผ่านไปได้เนี่ยน่าจะแค่ห้าตัว
ห้าตัวครับและทีนี้นะครับคุณออยและคุณจอยต้องทายว่าเลขจริงจะสูงกว่า
ต่ำกว่า
หรือว่าพอดีเป๊ะครับ คุณจอยครับ
สูงกว่าค่ะ
สูงกว่า
ค่ะ
ทีนี้เราไปดูเฉลยพร้อมๆกันดีกว่านะครับว่าเลขจริงนั้นเป็นไงนะครับ
นะครับ
นี่มาแล้วนะครับตัวที่หนึ่งครับโอ้โห
หนึ่งแล้ว
กระโดดอย่างสบายสบายนะครับมาตัวที่สองครับ แม่มันง่าย มันง่ายจริงสูงๆกว่านี้มีอีกไหม
เอาอะไรมาเส้นเล่นอะไรเงี้ย
นี่นี่อ่า อะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ย
แซกใช่ไหม
ตัวนี้ไม่กล้าใจไม่ถึง
หนีดีกว่าฮะ นี่นี่ของจริงนะครับของจริง นี่ สไลด์ลอดสไลด์ลอด
เหมือนน้ององค์บากไอ้ฉีกขารอด
ฉีกขาลอดไปเลยนะครับ นี่ สามแล้วครับสามแล้วครับ
ครับแล้วนะ เตือนเตือนเตือน
เอาเอาทำงานหน่อยทำงานหน่อย อ่า พี่ไปทางผมไปทางแล้วเดี๋ยวเจอกันที่บ้านนะพี่ อ่านี่แหละครับมาอีกแล้วหนึ่ง แนวเดียวกัน
มองดูแล้วเราคงไม่ผ่านเราเลยไม่เอา
อ่า ยังสามอยู่นะครับ
ครับ
โอ้ สบายสี่แล้วครับ
สี่แล้วนะฮะ
พอดีเป๊ะอะเนาะ
ความพยายามสูงมาก ความพยายามสูงโอ้โหเนี่ยนี่ตัวนี้น่าตบมือให้นะครับ
เจ็บตัวไม่ว่า เจ็บตัวไม่ว่าขอชื่อเสียง
นี่นี่และตัวนี้แหละครับดูสิครับเป็นไงครับ ได้แล้วนะครับเลขจริงก็อยู่ที่ห้าพอดีเป๊ะครับ โอ้โหนี่ครับคุณจอยก็ตอบผิดเพราะนั้นคุณออยนะครับจะได้โอกาสนะครับเชิญมากดเลยครับ
ครั้งแรกของคุณออยด้วย
ตอนนี้ได้มากดแล้วนะอย่าเพิ่งตื่นเต้นนะเราได้กดแล้วนะตอนนี้นะครับ มีเหรียญสะสมอยู่
สี่สิบเหรียญนะฮะ
สี่สิบเหรียญนะครับถ้าพร้อมแล้วเชิญกดเลยครับ
ยี่สิบห้าเหรียญครับ
อ้าวใจเย็นนะเหรียญเงินเหรียญทอง
ครับ ขอเหรียญทองครับ
ถูกครับ
คุณน้องขา
นี่นี่ตอนนี้นะถ้าได้เหรียญห้าสิบนะแล้วตอบถูกนะ
ครับ
มีสิทธิ์ชนะในรอบนี้เลยนะครับ
ครับ
ถ้าชนะในรอบนี้เป็นไง
เสมอกันสิคุณค่ะ
ต้องมีรอบตัดเชือกหนึ่งรอบอ้าวถ้าพร้อมแล้วเชิญก่อนเลยครับ
อ่าฮะ ยี่สิบห้าเหรียญครับ
ได้แค่ยี่สิบห้าก็เอาไปก่อนแล้วกันอ้าวเหรียญ
ครับ
ไม่ถึงร้อยนะฮะ
เงินหรือเหรียญทอง
อ่า ผมว่าขอเหรียญเงินอีกทีครับอ่า
ผิดครับ อ้าวมาเจอกันครับ โอ้โหน้องออยก็ทำท่าจะมาแรงนะ
จะมาแรงอยู่แล้วเชียวนะฮะ
อ๋อและตอนนี้เหรียญสะสมเราอยู่ที่
หกสิบห้าเหรียญค่ะ
โอ้ เมื่อ เมื่อกี้นี้เฉียดฉิวมากคุณออยนะจะถึงเหรียญที่หนึ่งร้อยแล้ว
แต่ไม่ต้องตกใจไปเพราะในรอบนี้เหรียญของเรามีห้าสิบกับร้อยเหรียญด้วย
ว้าวเราเข้าสู่ข้อที่สามเลยแล้วกัน
ครับ
มา สลากกินแบ่งรัฐบาลของไทยนะครับ
ค่ะ
วางขายครั้งแรกฉบับละกี่บาทครับ
แม่ วางขายตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไม่ทราบเลยค่ะ
ขายครั้งแรกนะครับ ปี สองพัน
อ้าว
สี่ร้อยสิบเจ็ด นะครับในสมัยรัชกาลที่ห้าครับ
โอ้ยพี่แป๊ะค่ะ ไม่บอกก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอกค่ะพูดไปงั้นเองค่ะ
พอสอนนั้นอันนี้ฉันยังไม่ตายจากชาติที่แล้วเลยนะคะ
นี่คุณขาและอยากจะตายจากชาตินี้แล้วมั้ยคะ ฮะ
ก็ไม่น่าจะโกรธเนาะ อันนี้ก็จะเป็นอะไรอย่างที่ เอ้า พูดกลาง สิบบาทเจ้า
สิบบาทเจ้า
ค่ะ
และทีนี้ครับคุณออยและคุณจอยต้องทายว่าเลขจริงนั้นจะสูงกว่า
พันอะไรนะ
ต่ำกว่า
หรือว่าพอดีเป๊ะครับ
พอดี
คุณจอยครับ
ต่ำกว่าค่ะ
ต่ำกว่าครับ
ค่ะ
และเลขที่แท้จริงก็คือ
นี่แหละ
สี่บาทครับและคุณจอยตอบถูกครับ และทีนี้นะครับ โอกาสนี้คุณจอยแล้วคุณจอยมีสิทธิ์เลือกว่าจะเล่นเองหรือจะโยนครับเอาไงดี
เอาแล้วนะฮะ
อ้าวเรามีข้อมูลให้คุณจอยนะครับตอนนี้มีเหรียญสะสมอยู่หกสิบห้าเหรียญครับเพราะ
หกสิบห้าเหรียญแล้ว
ค่ะ
ฉะนั้นถ้าเผื่อคุณจอยเลือกที่จะเล่นเองครับกดเหรียญอะไรก็ได้
ค่ะ
ทายให้ถูกเท่านั้นแหละครับ
ค่ะ
คุณจอยจะชนะในรอบนี้และเป็นแชมป์วันนี้ไปเลย
ค่ะ
อ่า
แต่ถ้าเกิดว่าคุณจอยไม่สามารถ ทำเหรียญที่หนึ่งร้อยได้
อ่า
ทายผิดว่าเหรียญเงินหรือเหรียญทอง
คุณออยครับจะเป็นผู้ชนะในรอบนี้ไป และจะมีรอบตัดเชือกอีกหนึ่งรอบ และทีนี้นะครับคุณจอย จะเล่นเองหรือจะโยนครับ
เล่นเองมาเยอะแล้วค่ะ ขอโยนให้ทำแล้วกันละค่ะ
โยนครับอ้าวขอเชิญคุณออยมา ตอนนี้นะ
เอาแล้วครับ
เขาโยนมาให้นะ
ครับ
เรากดอะไรก็ได้ถ้าทายถูกนะครับเราจะชนะในรอบนี้นะครับ
ครับ
แล้วจะได้เล่นรอบตัดเชือกหนึ่งรอบแต่
ครับ
ถ้าทายผิดนะครับ คุณจอยที่ส่งมาให้เราเนี่ยจะเป็นผู้ชนะและเป็นแชมป์ไปด้วยเลยนะครับ
ครับผม
คุณออย
สั้นสั้นสั้น
ถ้าพร้อมแล้วกดเลยครับ
ห้าสิบเหรียญครับ
บอกแล้วไงว่ากดอะไรก็ได้
ครับ ครับ
ทายให้ถูกเท่านั้นแหละครับว่า เหรียญเงิน หรือเหรียญทองครับ
มาเมื่อสักครู่ทายผิดเหรียญเงินผมขอเหรียญทองครับ
ผิดครับ
ได้เป็นแชมป์ไปนะครับ ได้เลยครับ ได้เลยนะฮะ
นี่ ได้หีบอีกหนึ่งหีบครับ โอ้โห
เชิญเลยครับด้านนี้เลยครับ
เชิญตรงนี้นะครับ
เสียดายโอกาสแทนคุณออยเหลือเกิน
คุณออยได้ออกไปทายแม่บินิจพิเคราะห์พลาดทุกครั้งนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าคุณจอยสามารถชิงหนึ่งแสนบาทจากซันซิลลองแฮร์ได้หรือเปล่านะครับ
นะครับ